สวัสดีค่ะ JK มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ Toyota Vios นะคะ Vios ปี 06 ราคา 89,000 บาท รถพร้อมใช้งานค่ะ เครื่องดี ช่วงล่างแน่น เกียร์ดี สีสวยนะคะ ตามอายุการใช้งานนะคะ มีริ้วรอยร่องรอยอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะต้องมีกันบ้างเป็นธรรมดานะคะ ราคา 89,000 บาทค่ะ รถระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบได้ปกติ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ ฝากระโปรงหน้าเป็นคาร์บอนค่ะคันนี้นะคะ ตามนี้เลยค่ะทุกท่าน โชคสตาร์ท4ต้น ล้อแม็กสวยยางดี เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบ ภายในนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย power คอนโซลไม่มีรอยแตกค่ะ รถสวยพร้อมใช้นะคะ ขับขี่สบายทางใกล้ทางไกลก็ไปกันได้นะคะ มาพร้อมกับความประหยัดค่ะ อะไหล่หาง่ายและราคาไม่แพงด้วยนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ Toyota Vios ค่ะ ปี 06 เกียร์ธรรมดา ราคา 89,000 บาท ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขาย เพื่อนัดหมายเข้าไปดูตัวจริง หรือว่าต้องการเจรจาต่อรองราคานะคะ คุยกันได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินก็เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชม เลือกหาไว้ใช้งานกันเท่านั้นค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า หากถูกใจยังไงติดต่อกันโดยตรง และไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ